สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแสงแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแสงจะมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนาะเป็นเอ่อจุลินทรีย์ที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ของจากครัวเรือนนะคะ เอาไว้ใช้เอ่อ เร่งการเจริญเติบโตของพืชหรือจะมาซักผ้าทำความสะอาดอะไรก็ได้นะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่มากประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็จะมีเอ่อตัวนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ขอให้เป็นแบบขุ่นเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ภาชนะภาชนะเนี่ย ขอให้เป็นแบบทึบนะคะ ถ้าจะเป็นแบบเอ่อแบบใสก็สามารถใช้ได้ แต่ว่า ก็ต้องเอาเข้าไว้ในที่ทึบแสงนะคะ เพราะว่าตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยเขาไม่ชอบแสงนะคะ เพราะงั้น ก็ต้องไว้ในที่ เอ่อทึบแสงนะคะ ที่แสงเข้าไม่ถึงนั่นเองนะคะ นี่แค่นี้นะคะ ก็มาเริ่มแรกนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่นี่เลย ใส่ไปทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นกระป๋อง เอ่อซอสหอยนะคะ นี่ใส่ไปเลยสามช้อนนะคะ นี่ใส่ไปสามช้อนนะคะ แล้วก็ ใส่ไปให้เต็มขวดเลยนะคะ นี่ ใส่ไปให้เต็มขวดเนาะ เหลือไม่เป็นไรนะคะ เหลือก็เอาไปรดต้นไม้ต่อได้นะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์เนาะ นี่ปิดให้แน่นนะคะ แล้วก็เขย่า เขย่านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ คลายฝาหน่อยนะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ไปไว้ที่ทึบแสงนะคะ เอ่อหมั่นเขย่าเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ตรวจเช็คฝานะคะ ไม่ให้แน่นนะคะ เพราะว่าเอ่อเขาจะมีแก๊สทำให้เอ่อตัวขวดเกิดอาการบวมนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการระเบิดได้เนาะ นี่ ยังไงเนี่ยแสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจนจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ